ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thailand Auto Review วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่หนึ่งในยานยนต์ที่ดุดันและเร้าใจที่สุดเท่าที่เคยมีมา Lamborghini Sian Off-Road Edition สีเขียวทหารด้านสุดเท่นี่ไม่ใช่แค่ซูเปอร์คาร์ แต่มันคือเครื่องจักรสงครามบนล้อที่รวม ดี เอ็น เอ ของไฮเปอร์คาร์อิตาลีกับจิตวิญญาณออฟโรดที่พร้อมบุกตะลุยทุกสภาพทาง มาดูกันแบบละเอียดทีละส่วน ภายนอก Exterior แรกเห็นคุณจะรู้สึกเหมือนเจอสัตว์ร้ายที่เกิดมาเพื่อสนามรบ สีเขียวด้านสไตล์ทหารเพิ่มความลึกลับและเน้นชุดแต่ง wide body สุดโหดด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมดพร้อมกันชนเสริมความแข็งแรงตะขอลากแบบออฟโรดและการป้องกันด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ทุกเส้นสายและมุมมองดูพร้อมบุกทะลวงหิน โคลนหรือแม้แต่ทะเลทรายโดยไม่เกรงกลัว ยางออฟโรดขนาดใหญ่จับคู่กับล้อแม็กสีดำแบบ Heavy Duty เพิ่มระยะยกสูงสุดอลังบนหลังคามีบาร์ไฟเลดส่องสว่างทะลุความมืดได้ทุกเวลา ไฟหน้าเลดดีไซน์ตัว Y อันเป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini ยังคงความล้ำสมัยด้านท้ายมี diffuser สุดโหดและท่อไอเสียคู่ที่ไม่เพียงแค่ส่งเสียง แต่มันคำราม สมรรถนะ Performance ใต้ฝากระโปรงยังคงซ่อนหัวใจวัวกระทิง เครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตรแบบไร้เทอร์โบ จับคู่กับระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังมหาศาล แปดร้อยสิบเก้า แรงม้าความพิเศษ คือถูกจูนให้ได้ทั้งความเร็วสุดขีดและแรงบิดโหดโหดสำหรับออฟโรดอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ยังอยู่ใต้ สาม วินาทีแม้จะติดตั้งช่วงล่างและยางออฟโรด ความเร็วสูงสุดบนถนนเกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แต่มีการควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความปลอดภัยเมื่อวิ่งออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกอัปเกรดพร้อมโหมด Terrain Management ทรายโคลนหิมะและหินทำให้ปรับตัวได้ทันทีตามสภาพเส้นทาง ช่วงล่างแบบ Adaptive Long Travel ช่วยให้ลุยหลุมบ่อหรือวิ่งบนหินได้อย่างมั่นใจ เหมือนคุณได้รถแข่งแรลลี่อยู่ในร่าง Lamborghini ระบบความปลอดภัย Safety Feature แม้จะดูโหดแต่เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ถูกมองข้าม ตัวถังโมโนคอร์อบคาร์บอนไทเทเนียมเสริมความแข็งแรงระดับสูง ระบบควบคุมการยึดเกาะออฟโรด Hill Descent Assist เซ็นเซอร์ป้องกันการพลิกคว่ำและเบรกแบบปรับตามพื้นผิวระบบเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางล่วงหน้าได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แม้ในสภาพฝุ่นหรือหมอกภายในติดตั้งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง เบาะแข่งพร้อมสายรัดนิรภัย ห้า จุดและระบบดับเพลิงอัตโนมัติใต้ท้องรถยังมีแผ่นกันกระแทกป้องกันชิ้นส่วนสำคัญจากหินและเศษสิ่งของ จุดขายที่โดดเด่น Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้ Sian Off-Road Edition พิเศษสุดคือการผสมผสานระหว่างความแรงของไฮเปอร์คาร์กับความอึดของรถออฟโรด คุณจะได้รถที่สามารถชนะซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่บนทางเรียบ และในขณะเดียวกันก็ลุยไปได้ในที่ที่รถสปอร์ตทั่วไปไม่กล้าเข้าใกล้ ต่อมาคือดีไซน์สีเขียวทหารด้านตัดกับคาร์บอนไฟเบอร์ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องบินรบในร่างซูเปอร์คาร์ ที่สำคัญคือความหายากรุ่นนี้ผลิตจำกัดทุกคันสั่งทำพิเศษเลือกระดับเกราะอุปกรณ์ไฟและการตกแต่งภายในได้ และสุดท้ายคือความกล้าที่ไม่มีใครเหมือน นี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสระและพลัง ราคา Price มาถึงตัวเลขที่จะทำให้คุณต้องตะลึง รุ่นมาตรฐานของ Lamborghini Sian ก็อยู่ในระดับหลายล้านดอลลาร์อยู่แล้ว แต่เวอร์ชัน Off-Road Edition ที่ดัดแปลงหนักนี้ดันราคาขึ้นไปอีก ขึ้นอยู่กับการสั่งแต่งอาจอยู่ระหว่าง สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐใช่มันโหดมาก แต่สำหรับนักสะสมหรือคนรักความเร็วสุดขั้ว มันคือผลงานศิลป์บนล้อที่ไม่มีใครเหมือน บทสรุป Conclusion สรุปแล้ว Lamborghini Sian Off-Road Edition สีเขียวทหารด้านคันนี้คือมากกว่างานวิศวกรรมชั้นสูง แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและความกล้า มันรวมความเร็วและความสง่างามของไฮเปอร์คาร์เข้ากับความแข็งแกร่งของรถลุย ไม่ว่าคุณจะขับผ่านทางภูเขาลุยทะเลทราย หรือจอดโชว์ในรีสอร์ทหรูที่ทำให้ เอส ยู วี คันอื่นกลายเป็นของเล่นรถคันนี้มอบความรู้สึกที่เหนือกว่า แน่นอนว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกคน มันแพงไม่ค่อยใช้งานจริง และอาจเกินความจำเป็น แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของมันสำหรับคนที่ต้องการสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ Sian Off-Road Edition คือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Thailand Auto Review และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถสุดโหดครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ ขับสนุกปล่อยอะดรีนาลีนให้พุ่งพล่าน